สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาชมเหรียญกฐินสามัคคีปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ นี่นะครับ เหรียญกฐินสามัคคีปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ สำหรับกล่องก็จะเป็นกล่องฝาใสนะครับ เป็นแบบเปิดพับนะครับ เปิดพับ นะฮะ หน้ากล่องจะเขียน รุ่นกฐินสามัคคีปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ หลวงพ่อพัฒน์ ปุญญกโม จังหวัดนครสวรรค์ นะครับผม ก็เนี่ยฮะลักษณะกล่อง ก็จะประมาณนี้ข้างในจะเป็นกำมะหยี่สีน้ำตาลนะครับ เป็นกำมะหยี่สีน้ำตาล นะครับ สำหรับเหรียญกฐินสามัคคีปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี่นะครับ ของหลวงพ่อพัฒน์ วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยนะฮะ จะ ลักษณะ จะจัดสร้างทั้งหมด สามแบบนะครับ สามแบบก็คือจะแตกต่างกันตรงที่หลังเหรียญนะครับ จะแตกต่างกันตรงที่หลังเหรียญก็จะมีด้านหลังเป็นหนุมาน นะครับ ด้านหลังเป็นหนุมาน แล้วก็ด้านหลังเป็นยันนะครับ เป็นยัน แล้วก็ อีก อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นแบบที่สามก็คือหลังอกเรานะครับ หลังอกเราก็เดี๋ยววันนี้ผมไม่มีหลังอกเรามาให้ดูนะฮะ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตขึ้นรูป ให้ทุกท่านดูนะครับ ว่าลักษณะหลังอกเราเป็นยังไงนะครับ นี่นะฮะสำหรับหลังหนุมานก็ ซ้ายมือสุดจะเป็นหลังหนุมาน นะครับ ลักษณะจะประมาณนี้ ก็ถัดมาก็จะเป็นหลังยันนะครับ หลังยัน นะฮะ ก็จะเขียนวัดห้วยด้วน อำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ก็ส่วนหลังอกเราก็เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ ว่าลักษณะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ส่วนจำนวนการจัดสร้าง เดี๋ยวผมจะขึ้น ให้ดูที่ท้ายคลิปเหมือนเดิมนะครับ ว่าแต่ละเหรียญแต่ละพิมพ์แต่ละเนื้อจัดสร้างเท่าไหร่นะครับ ก็คือ หลังหนุมานก็ จำนวนการจัดสร้างก็จะไม่เท่ากับ หลังแบบอื่นนะครับ ก็ จะแตกต่างกันไปตาม ตามลักษณะของทางด้านหลังของเหรียญนะครับ ครับสำหรับเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญเนื้อทองเหลืองนะครับ เนื้อทองเหลือง ก็ เป็นเหรียญรูปไข่ครับ เหรียญรูปไข่ รอบๆเหรียญขอบเหรียญก็จะเป็นจุดไข่ปลานะครับ จะเป็นรูปองค์หลวงพ่อเต็มองค์นะครับ ก็ด้านล่างใต้องค์หลวงพ่อก็จะเขียนหลวงพ่อพัดนะครับ หลวงพ่อพัด ก็ ประมาณนี้ครับ เหรียญเนื้อทองเหลืองหลังยันนะครับ ก็ที่สังกติก็จะตอกจระเข้นะครับ จระเข้นะฮะ ก็ถือว่าสวยงามครับ เหรียญก็ ไม่หนาเท่าไหร่นะครับ ไม่หนาเท่าไหร่ นะฮะ ก็เหรียญก็ไม่ใหญ่มากนักนะฮะ ก็ เนื้อต่อไปก็เป็นเนื้อปีกเครื่องบินนะครับที่ผมจะพามาดูนะฮะ เนื้อปีกเครื่องบิน ก็เป็นเหรียญที่เก็บรายละเอียดได้ดีนะฮะดูขอบเหรียญครับ เบามากครับเนื้อปีกเครื่องบินเบามาก เบามากๆครับ ก็ขอบเหรียญก็จะตึงนะครับตึงไม่มี แทบจะไม่มีไม่มีเส้นสายฝนเลยนะฮะ ดูขอบห่วงเหรียญด้านหลัง นะครับ ก็ กำลัง นิยมกันนะครับ สำหรับเหรียญกฐิน กำลังนิยมกัน นะครับ นี่นะฮะขอบเหรียญ ส่วนเนื้อชนวนก็สวยครับเนื้อชนวน เป็น ดู เข้มขังดุดันนะครับเนื้อชนวน นะฮะ สวยครับเหรียญเนื้อ เหรียญกฐินปีหกหนึ่งหลวงพ่อพัฒน์เนี่ยฮะ สวยมากครับ ก็จำนวนการจัดสร้างเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ที่ท้ายคลิปนะครับ ว่าแต่ละเนื้อจัดสร้างเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ เป็นเหรียญที่ ส่วนตัวผม ค่อนข้างชอบมากๆนะครับเหรียญกฐิน เป็นเหรียญที่จัดสร้างได้สวยนะครับจัดสร้างได้สวยและตอนนี้ก็กำลังเป็นที่นิยมนะครับ เป็นองค์หลวงพ่อเต็มองค์นะครับก็ซ้ายสุดจะเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ ถัดมาก็จะเป็นเนื้อชนวนนะครับขวามือสุดเป็นเนื้อปีกเครื่องบินนะครับ นี่นะฮะ ดูความสวยงามของเหรียญนะครับด้านหลัง นะฮะ ดูความสวยงามนะครับ ก็ กำลังได้รับรับรับความนิยมมากๆนะฮะตอนนี้ ก็ สำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้นะฮะ จบเพียงเท่านี้ ก็เดี๋ยวคลิปถัดไป จะเป็นเหรียญรุ่นอะไร หลวงพ่อไหนก็ฝากทุกคนกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะพามาชมหลายๆเหรียญหลายๆเกจินะครับหลายๆรุ่นของหลวงพ่อพัฒน์หลักๆจะเป็นหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ก็คลิปถัดไปจะเป็น เหรียญรุ่นอะไรผมฝาก ติดตามด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ